ทำไมบ้านบางหลัง ติดโซล่าไปแล้วค่าไฟไม่ลด ออยจะมองว่าโซล่าเนี่ย เขาช่วยเราผลิตไฟในตอนกลางวัน ไม่ใช่ลดค่าไฟ คำมันคล้ายๆกันแต่นิยามอะค่ะ ในหลักความเป็นจริงเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะคะ ก็คือ อย่างบางหลังเนี่ย ที่ วันที่เราไปวัดโหลดนะคะใช้ไฟเปิดแอร์สาม ทีวีสอง แต่พอเราติดตั้งโซล่าไปแล้ว กลายเป็นว่า ไม่มีคนอยู่บ้าน ในช่วงกลางวัน ค่าไฟอ่ะไม่ลดลง เพราะ การติดโซล่า on grid จะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งที่เรียกว่า zero export หรือภาษาไทยเรียกว่ากันย้อนนะคะ ตัว zero export เนี่ย หน้าที่ของเขาเนี่ย คือเขาจะป้องกันไม่ให้ไฟโซล่าเนี่ยจากบ้านเรา ไหลเข้าโครงไฟฟ้าเขานะคะ เราต้องเปิดไว้ตลอด การเปิดไว้ตลอดมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างบ้านออยเพราะอะไร เพราะออยไม่ค่อยอยู่บ้านตอนกลางวัน นะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าปกติเนี่ยโซล่าเนี่ยเขาจะผลิตเท่าที่เราใช้ มันหมายความว่าอะไร ถ้าช่วงเอ่อตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย เราไม่อยู่บ้าน อันเนี้ยคือเราจะขาดทุน เพราะว่าระบบโซล่าจะไม่ ผลิตให้เราเลยนะคะ อย่างเงี้ยก็คือไม่ควรติด เปิด Enlighten เสร็จแล้ว อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของ บ้านออยเองนะคะ ที่ออยอยากให้ดูเนี่ย เอ่อ มันเป็นเพราะว่า ความจริงเนี่ยกราฟโซล่าที่ดีอะค่ะ มันจะต้องเป็น เอ่อ ระฆังคว่ำนะคะ อย่างเงี้ย มันบอกเราได้ไงว่าเราเปิดกันย้อนไว้ เห็นไหมคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย โซล่าไม่ยอมผลิตเลย ความจริงโซล่าเนี่ยจะต้องเริ่มผลิตได้ตั้งแต่ช่วง หกโมงและนิดๆหน่อยๆเนาะ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ขึ้นโค้งแบบนี้ แต่ปรากฏเกิดอะไรขึ้น ออยอะเปิด ออยเนี่ยต้องเปิดกันย้อนไว้อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ มาเข้าบ้านอีกทีเนี่ยตอน ตอนกี่โมงวะ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ย เริ่มมีการใช้ไฟ มันก็เลยถึงเพิ่งผลิตเท่าที่ออยใช้ นะคะ อะ ตอนเย็น ออยออกจากบ้านอีกแล้ว ช่วงประมาณสี่โมงเย็น ออยไม่อยู่บ้านอีกแล้ว ปิดแอร์ไม่ได้ใช้ปุ๊บ ไม่ผลิตอีกแล้ว นี่คือเหตุผลหลักๆเลยค่ะ ที่ ทำให้การติดตั้งโซล่าเนี่ย มันเลยดูไม่เห็นว่า พี่ลดค่าไฟได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ได้ผลิต เพราะเราเปิดกันย้อนไว้ เพราะฉะนั้นการที่เราติดโซล่า on grid อะค่ะ จะให้คืนทุนเร็ว ปัจจัยหนึ่งเลยคือเราต้อง ใช้ ไฟให้ถูกเวลาที่ on grid เขาทำงาน ซึ่งคือช่วงกลางวันนะคะ ถ้าใครไม่อยู่บ้านไม่ได้ใช้ไฟกลางวัน ไม่แนะนำให้ติดฮะ เวลาเราไปสำรวจเนี่ย น้องปิ้งไปสำรวจ น้องเดียวไปสำรวจเนี่ยหนึ่งร้อยหลัง สามสิบหลังเนี่ย ไม่คุ้ม เพราะบางทีเนี่ย เราติด ที โอ ยู อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว เอ๊ะทำไมเราติด ที โอ ยู อย่างเดียวคุ้ม เอายิ่งงงเข้าไปใหญ่เนาะ เอาเป็นว่าเวลาเราไปสำรวจเนี่ยค่ะ เราจะดูให้ตลอดว่าถ้าพฤติกรรมพี่เนี่ยไม่เหมาะกับการลงทุนโซล่า on grid นะคะ ก็คือเราจะบอกไปตรงๆเลย แล้วเราจะดู solution อื่นให้ เพราะ Electronmove คือ Innovative Energy Solutions ฮะเราไม่ได้เป็นแค่ Solar Installer นะคะ เราพยายามดูให้พี่คุ้มที่สุดเงินพี่คือเงินเรา คือสิ่งที่พวกเราตระหนักไว้ฮะ ขอบคุณครับ